สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Set Zero Survival นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากผู้พัฒนาคนไทยนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นบรรยากาศภาพกราฟิก แล้วก็บรรยากาศในเกมให้ท่านผู้ชมได้ลองชมกันดูนะครับผมก่อนที่เราจะไปชมเนื้อหาภายในเกมมีเกมใหม่มาแนะนำเกมนี้ชื่อว่า Miraibo GO เป็นเกมมือถือ Open World Survival Crafting สามารถจับ monster ได้เป็นเกมรูปแบบเอาชีวิตรอดแบบเดียวกับ Palworld หรืออะไรแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่เกมนี้เราสามารถจับในส่วนของตัว monster ได้แล้วก็เหล่ามิล่าที่น่ารักมากกว่า ร้อย แบบมาพร้อม skill ความสามารถที่แตกต่างกันไปของน้องๆเนาะแล้วก็สามารถให้น้องๆช่วยงานต่างๆภายในเกมได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านทำอาหาร craft ของเพาะปลูกหรือแม้กระทั่งขี่น้องๆออกไปสำรวจโลกภายนอกอันกว้างใหญ่อาวุธในเกมนี้ก็มีให้เราใช้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแท่งไม้ธรรมดาหรืออาวุธสุดไฮเทคพร้อมจะให้เราไปต่อสู้กับบอสสุดดุร้ายมาพร้อมระบบท่าที่หลากหลายเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้ให้ผู้เล่นได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกม Open World นะครับสามารถจับเหล่า monster ได้นะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยเต็มรูปแบบด้วยนอกจากนี้นะครับหากเพื่อนๆไม่มีทีมที่จะเล่นด้วยเหงาไม่มีเพื่อนเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์กิลด์พิเศษขึ้นมานะครับเราจะได้ไปจับ monster ลง dungeon ผจญภัยสนุกไปพร้อมกับผมภายในเกมนี้เลยนอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเข้า Discord ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเทคนิคใหม่ๆนะครับกลยุทธ์ในการเล่นของรางวัลพิเศษนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับผมจะรออยู่ในช่อง Influencer Exclusive Jameindy นั่นเองนะผู้ชมครับผมใครที่เล่นเกมนี้นะครับเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็วันที่สิบตุลาคมนี้นะครับเราจะได้เล่นเซิร์ฟเดียวกันหรืออะไรแบบนี้นั่นเองพูดมาถึงขนาดนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยทั้ง Google Play Store แล้วก็ App Store เลยนั่นเองนะครับส่วนตัวเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการในวันที่สิบตุลาคมนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบไปลงทะเบียนกันด่วนเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมนะครับสิบตุลาคมนี้สำหรับ Miraibo GO แล้วเจอกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศการเล่นของตัวเกมแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัว Set Zero นั่นเองเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ test สองเวอร์ชันก็คือ Android แล้วก็ใน พี ซี นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะก็คือเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ Android เลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเป็นแผนที่ขนาดใหญ่ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี้ยมันออกมาเล่นมันจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ Battle Royale หรือว่าจะให้เราเล่นในส่วนของตัวเกมเหมือนพวกเกมรัดที่เป็น พี วี พี จ๋าๆเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวทีนี้เรามาเก็บตัวทรัพยากรก่อนทำการเก็บครับเก็บสามชิ้นนะอันนี้ยังอยู่ในช่วง Tutorial นะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับโอเค complete เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บครบเรียบร้อยแล้วมันใช้เกิดประโยชน์นะครับผมนำทางไปที่โต๊ะ craft นะเห็นว่าเกมนี้เป็นเกมผู้พัฒนาคนไทยด้วยนะครับนะเนี่ยมีผู้เล่นเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับเก็บไปอ่าโต๊ะ craft ไปอยู่ไหนล่ะ อ่าฮะ มาจุดนี้ก่อนเหรอ เขาบอกเอาตัว quest หายไปไหนแล้วล่ะ อืม อันนี้ที่แคมป์ไฟนะครับ อ่าให้ทำการ craft ในส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็นหอกนะ โอเคหลังจากนั้นเปิดกระเป๋า ใส่เอ้ยหอก หอกไม้นะครับ ตีไก่ไปหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนี่นะครับอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ดูในแผนที่ก็ได้ขวาบนก็ได้นะมันมีที่เป็นตัวแดงๆครับมันจะเป็นพวกอ่าอสูรอยู่นะครับหรือว่าสัตว์อยู่นะครับ นี่ครับไก่เต็มเลย เก็บพวกเบอร์รงเบอร์รี่ไปก่อนนะครับมีสิงสาราสัตว์อยู่ในเกมเพียบเลย อาชื่อดี โอเค ทีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เอาไก่ไปทำอาหารกันนะครับ ได้ทั้งไข่ได้อะไรทำตรงนี้แล้วกันนะครับมันอยู่ใกล้จุดตรงนี้นะดีนะเราไม่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ไอเดินไปตรงนู้นนะครับ โอเค ทำการ ปิ้งไก่ย่างไก่นะครับทีนี้ได้เนื้อไก่มาแล้วแบบรวดเร็วนะครับกดใช้เลยอิ่มแล้วแล้วสินะครับคอแห้งให้ไปหาน้ำนะครับ น้ำมาดีกว่า โอเคครับนี่ครับ ทำให้น้ำสะอาด ทีนี้ลองเดิมดูสิเมื่อกี้เราลองเดิมตั้งแต่มันยังไม่สะอาดแล้ว <laughs> เรายังไม่ได้สอนนะแต่เราแบบ รีบไง อันนี้จะเป็นระบบคุณสมบัตินะครับในส่วนของ status ต่างๆนะจะมี point ในการอัปเกรดนะ ability ต่างๆนี่ครับไม่ว่าจะเป็น strength นะครับเพิ่มความเสียหายการโจมตีระยะประชิดนะครับ agility นะครับเพิ่มการหลบหลีกนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเล็กน้อยนะครับ wit เพิ่มในส่วนของตัวความเสียหายการโจมตีระยะประชิดเหมือนกันหรอปกติ wit แล้วก็ int นะครับเพิ่มความเสียหาย จาก range นะครับแล้วก็ dex นี่ครับความแม่นยำอันนี้ luck นะครับเป็นเพิ่ม critical ปกติก็จะเป็นการเพิ่มโชคนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เราอัพอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมี skill ทักษะพิเศษของตัวละครนะครับที่เราสามารถอัพได้นะ basic การ craft ต่างๆนะครับผม มี skill มีการวิ่งนะครับเดี๋ยวเราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะอ่าตัวนี้มันมี point เหรอเราต้องอ่า เอา basic อาวุธแล้วกันนะครับแล้วมันก็จะเปิดอาวุธทักษะเรียนรู้ต่างๆเพิ่มเติมเหรอ โอเค กลับมาทีนี้นะครับไปทำการคิวหมาป่านะครับทำการสู้ได้แล้ว มา มาจ้ามาจ้ามาจ้า <coughs> โอเคครับผมอ่าทีนี้เราฟาร์มเลเวลมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ประมาณเลเวลสามนะครับแล้วก็อัพ status ในส่วนของตัว strength อย่างเดียวเลยนะ อ่าแล้วเราก็ทำการ craft ชุดนะครับ หาไฟเบอร์นะครับมา craft หมดเลยนะครับพลังป้องกันเป็นแปดสิบพลังโจมตีเป็นแปดสิบนะเดี๋ยวลองไปตี อ่าหมาป่าดูนะครับถ้าชื่อยังเป็นสีแดงผมว่าน่าจะยังไม่ไหวมั้งเนี่ยเพราะว่ามีคนมาช่วยตีกันเยอะนะแต่นี้ เอช พี ยี่สิบเนี่ยไม่รู้ว่าตีเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะได้อยู่นะครับ ได้หนึ่งตัวละ โอเค แต่ว่าต้องไปทำการรีเลือดหน่อย รีเลือดหน่อย รี เอช พี ครับ อืม ผลไม้น่าช่วยแค่ค่าความหิวครับ มันจะมีอันนึงอะครับ ที่มันสามารถรีเลือดได้ เดี๋ยวเราอัพ เพิ่มเติมนะ ไอตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้ใส่ชุดแล้ว สบายสบายอ่า ยังไงเดี๋ยวเนี่ย กินตัวนี้นะ กระเป๋าน้อยเหลือเกินยังไม่ได้คราฟกระเป๋านะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ กวางก็พอสู้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า อ่า ไอ้นี่ เราอัพ status มาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ เป็นเลเวลสี่ทีนี้เราจะได้ไปฟาร์มหมาป่าแบบง่ายดายกว่าเดิมนะ แต่แนะนำนะครับ ให้ทำการรี เอช พี ไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเรียบร้อยเอานะครับนะ เนี่ยมันเก็บไม่ได้แล้วนะครับ ทำอาหารก็ทำไม่ได้นะ อืม โยนหินทิ้งได้ไหม ทิ้งไปก่อน แล้วก็ทำการคราฟ นี่ กินไปเลย มันจะมีแค่ตัวเนี้ย ตอนเนี้ยที่มันเพิ่ม เอช พี นะครับ ถ้าไม่ใช่ยานะ อ่ะไม่ใช่ไฟเบอร์อีกตัวหนึ่งอีกอันนี้ อันนี้ อันนี้ เนี่ยครับ มันจะรีให้ประมาณหนึ่งนะ แต่จริงๆมันสามารถ craft ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไอเทมยามั้ง ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ คือไปหาไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นต้นคล้ายๆไฟเบอร์มาห้านะครับ แล้วก็หินหนึ่ง เออ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราทำการเดินหานิดนึงนะครับ หาไอ้ต้นเขียวๆครับ เลือดประมาณยี่สิบแปดน่าจะพอสู้หมาป่าได้มั้ง มั้งนะ เพราะว่ามันน่าตีเราเข้าทีละห้านะครับ เราตีเข้า เฮ้ย อาวุธพัง อาวุธพัง โอ้ my god อาวุธพังคือจบแล้วท่านผู้ชมครับ จบแล้ว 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 หนีไม่ทัน มันวิ่งไม่ได้อะ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ คือง่ายๆนะ ถ้าจะเล่นนะครับ ก็คราฟของก่อนนะครับ อาวุธมันมีพังนะ มันมีพังนะครับ ดึงกลับมาได้ไหมเนี่ย เอ่อ ทิ้งไปเลย เนี่ย แล้วก็ทิ้งไป เนี่ย เพราะว่า เออ มันไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย เอากลับมาก่อน เนี่ย ทิ้งไปนะครับ อาวุธมันมีวันพังนะ อันนี้จะเป็นข้อมูลการเล่นเบื้องต้นนะครับ เกมมันจะเป็น Early Access หลายๆอย่างต้องรอการพัฒนานั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของตัวเกมแบบนี้ ก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ